พี ดี พี เอ คืออะไร
แบบไหนทำได้
แบบไหนทำไม่ได้ เรามาดูกัน
รปภหลายๆท่านน่าจะเคยได้ยิน PDPA หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกันมาบ้างแล้วนะคะ
วิดีโอคลิปนี้จะมาให้ความรู้เบื้องต้นให้กับทุกคนกันนะคะ
เรา
เราไปดูตัวอย่างกันเลย สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแลกบัตรนะคะ
หน้างานอะนะ
อืม
ทุกหน่วยงานอะมันต้องมีการแลกบัตรอยู่แล้วอะข้อมูลส่วนตัวช่ำเลย
ทำอะไรอะเธอ ไม่ได้ ข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไป ชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เลขบัตรประชาชน ต้องขออนุญาตเจ้าของบัตรเขาก่อน
บอกดีๆก็ได้ ขออนุญาตถ่ายรูปบัตรประชาชน เพื่อบันทึกข้อมูลเข้าพื้นที่นะคะ
ได้ครับ
กรณีหน่วยงานใดมีหนังสือยินยอมให้เก็บรวบรวม ใช้ และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมและผู้มาติดต่อ ก็ให้เจ้าของข้อมูลลงนามยินยอมก่อนให้เรียบร้อยนะคะ อะไรอะเธอ คนนี้เขาออกแล้วเหรอ
คนนี้เขามีคดีลักทรัพย์ด้วยนะ
อ้าวเหรอ เขาดูออกสาวด้วยนะ
จริงเหรอ หารูปแชร์ลงเฟซลงไลน์ดีกว่า
อ่ะดีเลยเพื่อนเราจะได้รู้ว่าคนนี้ห้ามเข้าพื้นที่
พวกเธอจะมานินทาหรือมาแชร์ข้อมูลแบบนี้ไม่ได้นะ พวกเธอยังไม่ขออนุญาตเขาเลย รู้ไหมว่ามันผิดกฎหมาย พี ดี พี เอ เดี๋ยวจะโดนฟ้องไม่รู้ตัวนะ
งั้นฉันกดยกเลิกข้อความดีกว่า
ข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความอ่อนไหว เชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ พฤติกรรมทางเพศ ประวัติอาชญากรรม ไม่กล่าวถึงกับบุคคลอื่นหรือไม่แชร์
สรุปแล้วว่า PDPA หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกำหนดขึ้นเพื่อใช้ในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ไม่ให้ถูกจัดเก็บหรือนำไปใช้โดยที่ไม่แจ้งให้เราทราบ พูดง่ายๆ ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก่อน ทุกครั้งนะคะ